สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมอามันนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาสุเรียนนะวันนี้เราจะบุกป่า วันนี้เราจะบุกป่าไป สะพาน รถไฟเล็กนะครับ ไปกันต่อเลยครับ ขอโทษนะครับกล้องไอ้นี่นะครับ พอดีมันต้อง ยากครับไปยากหน่อยครับ ตอนที่เราหลุดมาแล้วนะครับ มันมีการทั้งสองข้างทางรถไฟ ถึงแล้วนะครับสะพานนะครับ สะพานสี่หมอนนะครับ สะพานสี่หมอนนะครับมันจะมีอะไรน่าสนใจนะครับ มันจะเป็นช่อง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 แบบนี้เป็นสี่ช่อง เอ้ยสามช่องนะครับ เฮ้ยเป็นสี่ช่องนะครับ เราจะมาตรวจสอบกันว่าสะพานนี้สร้างอะไรเป็นอะไรนะครับ และจะเอาไปทำเป็นคลิปวิทยาทานนะครับ ขอไว้นะครับถ้ากล้องสั่นนะครับ นี่ครับงาน ในเพจสะพานครับ นี่มีสะพานงานก่อสร้าง ช่องเปิดน้ำคอสลขนาด3 คูณ 0.40 มนะครับ เมตรนะครับ ออกแบบโดย กองสำรวจ สะพานศูนย์ สะพาน ควบคุมงานโดยสภานักงาน เทคนิค6ดำเนินงานโดยอจกยูนิค เคคอม ซอกชั่นยทปเลขที่ 13 ทำ 18 2505 15ค่าใช้จ่าย 441,200 บาทถ้วน เสร็จ 10 สิงหาสร้าง แล้วเสร็จ 10 สิงหาคม พ.ศ. 2510 นี่นะครับ นี่คือริมพีนะครับ ช่วงนี้นะครับน้ำจะไหลตอน ฝนตกมากๆนะครับไม่ไหลนะครับ ที่ไหลครั้งล่าสุดคือ วันที่ 12 12 13 14 ธันวาคม 2517 นะครับ เนื่องจากเกิดสถานการณ์น้ำท่วมในตอนนั้นนะครับ เพราะว่า ฝนตกเยอะนะครับน้ำท่วมในตลาดสวีและ ดอนว่าอำเภอสวีนะครับ และก็น้ำมันไหลตรงที่นี่ไหลแรงมากนะครับ มันไปไหลรวมกันตรงนั้นนะครับ โทษนะครับแล้วก็สถานีสวี น้ำท่วมรถไฟวิ่งไม่ได้ครับ ต้องซ่อมแซมรางใหม่เลยหมดเลยนะครับ วันนี้เราจะเป็นหาหลักน่าสนใจต่อนะครับ ไปกันต่อเลยนะครับ นี่นะครับ รถไฟขบวน 254 นะครับ หลังสวนนะครับ